รูปร่างของน้องสาวคุณเป็นแบบไหน หนึ่ง รูปทรงผ้าม่าน เป็นรูปทรงที่พบได้ในสาวๆทั่วไปนะคะ โดยแคมในจะยื่นโผล่มาจากแคมนอกค่ะ มันจะมีผลเสียตามมานะคะ อย่างเช่นตอนที่เราสวมใส่กางเกงรัดรูปทำให้เกิดการเสียดสีและบาดเจ็บได้ค่ะ สอง รูปทรงทิวลิป ซึ่งมีลักษณะของแคมในโผล่มาเล็กน้อยค่ะ จะคล้ายกับทรงผ้าม่านเลยเพียงแต่ว่าแคมนอกนะคะ จะชิดกระชับมากกว่าค่ะ สาม รูปทรงบาร์บี้ถือว่าเป็นรูปทรงในฝันของสาวๆ หลายๆ คนเลยค่ะ เพราะว่าเนินหัวหน่าวจะมีลักษณะที่อวบอิ่ม แคมในและแคมนอกแนบประกบกันมีความกระชับและไม่หย่อนคล้อยค่ะ สี่ รูปทรงเกือกม้า มีลักษณะแคมในเปิดออกมาเล็กน้อย และแคมนอกจะหุบและโค้งเข้ามา ดูแล้วจะมีลักษณะคล้ายเกือกม้า รูปทรงนี้นะคะ อาจจะทำให้สาวๆ หลายคนขาดความมั่นใจค่ะ โดยเฉพาะใส่กางเกงรัดรูป เพราะตอนเราใส่กางเกงรัดรูปนะคะ เนื้อที่นูนยื่นออกมาจะทำให้เห็นเป็นรอยแยก จะทำให้ดูเป็นกลีบนั่นเองค่ะ ห้า รูปทรงขนมพับ จะมีลักษณะคล้ายทรงบาร์บี้ แต่จะมีความแตกต่างกันตรงที่กระดูกหัวหน่าวที่ใหญ่กว่า และแคมทั้งสองข้างย้อยลงมานิดหน่อย